สวัสดีคนวันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ วันที่ 1-8 กันยายน 66 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์รวยรวยรวย เอ๊ะ ช่วงนี้คนวันเสาร์ดวงเฮงดวงปังนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดาวกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะ ก็จะบอกว่ารวยสิคะ มีชื่อเสียงสิคะ รวยสิคะ ใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้วันนี้ถูกหวยรางวัลใหญ่ ชื่อเสียงความสำเร็จ เงินทอง โชคลาภโอกาสการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่น ดวงดีมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้าม ลดพระราชินีนั่งบัลลังก์ถือเหรียญรวย ลงทุนได้ผลกำไร ได้เงินก้อนใหญ่เจรจาค้าขายประสบความสำเร็จ แต่ข้อเสียของคนวันเสาร์ก็คือไพ่ใบนี้ ได้เงินมาง่ายหมดง่าย ได้เงินมาไวหมดไว บางครั้งรายจ่ายเยอะ บางครั้งตัวเองสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายเกินความจำเป็นมีความฟุ่มเฟือย แต่ก็ไม่เป็นไร อยากสวยซื้อชุดสวยๆ อยากทำสวยทำศัลยกรรม อยากทำอะไรทำให้ตัวเองดูดีมีความสุขมีความมั่นใจทำไปเถอะ เก็บเงินไม่อยู่ไม่เป็นไร ขอให้ได้ใช้หนี้ขอให้ได้เคลียร์ค่าใช้จ่าย วันนี้เด็กให้โชคให้ลาภกุมารเด็กๆ เทพเจ้าเด็กๆ ลูกหลานบริวารในบ้านให้โชคให้ลาภโชคลาภมากับเด็ก คนที่อยากเปลี่ยนงานมีโอกาสใหม่ๆ คนอยากเข้าวงการบันเทิง อยากเป็นนักกีฬา อยากเป็นนักร้อง อยากประกวด อยากแข่งขัน มีโอกาสชนะเลิศ มีโอกาสประสบความสำเร็จ ความหมายไพ่อาชีพพริตตี้ PR เลขานุการ งานเอกสาร งานความสวยความงาม ผับบาร์นะ อะไรที่เกี่ยวกับ สวยๆ งามๆ ช่วงนี้ได้หมด หรืออะไรเทาๆ กลางคืนทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เช่นกัน แล้วคนวันเสาร์ช่วงนี้ออร่ากระจายเสน่ห์แรง แล้วอาจารย์จะบอกนะ ดึงดูดทั้งเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม ไพ่ไบเซ็กชวลตุ๊ดเกย์กระเทยทอมดี้จะอยู่บริเวณแวดล้อม บางคนมีทอมมาจีบ บางคนมีกระเทยมีเกย์มาจีบหมด เพราะฉะนั้นโอ้ย LGBT+ ของจริงคนวันเสาร์ช่วงนี้เปิดใจ อาจารย์จะบอกนะ คนโสดอ่ะจะชอบเพศไหนคบเพศไหนไม่ซีเรียส ระวังดวงเมียน้อย ระวังรักลับๆ ระวังชู้รัก เนี่ยไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่แสงสว่าง จริงๆ คนโสดมีโอกาสเจอรักแท้ แต่ต้องระวังรักซ้อนซ่อนรัก คนดีๆ มีไม่เอา คนจริงใจ คนเปิดเผยไม่เอา ไปเอาคนที่ลับลมคมในมันตื่นเต้นดี คนโสดเนี่ยผ่านไป คนมีคู่อยากมีลูกไหมอยากมีลูกมีลูกได้ อยากมีลูกมีบุตรได้เลย แต่ช่วงนี้ระวังปัญหา ช่องท้องนะมดลูกรังไข่ไม่ค่อยจะดีเคมีฮอร์โมนในร่างกายก็ไม่ปกติบางคนช่วงเนี้ยภาวะไบโพล่าเหวี่ยงวีนนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยอารมณ์นี้เลยแล้วก็ช่วงเนี้ยใจเย็นๆทำอะไรนะถ้าคิดจะตีงูตีให้ตายนะอย่าเพิ่งกระตกกระตากถ้าคิดว่าแฟนมีพิรุธหรือมีลับลมคมในใจเย็นๆเชื่อเซนส์เชื่อสัญชาตญาณอาจจะมีชู้มีกิ๊กนะสำหรับดวงเนี่ยดวงความสำเร็จมาแล้วอาจารย์แนะนำนะบูชาพระพิฆเนศพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จมีแบบองค์และมีแบบจี้เป็นเหรียญห้อยคอองค์ละ199เงินเดือนใครออกแล้วอยากได้ชื่อเสียงโชคลาภความสำเร็จเงินทองการสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่นและรักแท้พระพิฆเนศเนี่ยเป็นองค์ประถมบูชาใครอยากสำเร็จอะไรให้เริ่มต้นจากการไหว้ขอพรพระพิฆเนศ199ไม่มีเก็บปลายทางมีค่าส่ง40 บาทใครสนใจทักมาสุขภาพระมัดระวังปัญหาสายตาอีกเรื่องหนึ่งแสงสว่างเล่นมือถือหรือแดดจ้าๆเนี่ยต้องระวังสายตาให้มากถวายของหอมเครื่องหอมดอกไม้หอมเป็นพุทธบูชาใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทมาเริ่มต้น1คำถาม39 บาทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์สวัสดีค่ะ